Everybody there.
นะคะตัวนี้เป็นดำเงาแล้วก็นี่ค่ะครอบ Dynamic Shield นะคะสีดำเงาเหมือนไม่ได้ให้นะคะเก่งแต่งให้ลูกค้านะคะจมูกตัวนี้นะคะทำให้ขอบ 20 นะคะตัวนี้แต่ลูกค้าคันนี้ไม่ได้ใส่ออฟเซ็ตลบนะลูกค้าอยากได้เป็นออฟเซ็ตเต็มบอกพี่ๆก่อนถ้าใส่ล้อแม็กขอบ 20 ต้องมีการปาดซุ้มฝาถังน้ำมันเวลาติดเนี่ยมันเข้าไปแล้วมันหล่อมากๆนะพี่ๆตัวนี้เพราะว่าฝาถังเขาเนี่ยมันอันใหญ่พออันนี้เป็น roll bar นะคะเขาเรียกว่า roll bar รุ่นแขนสั้นนะพี่ๆนะหรือใครจะใส่เป็น roll bar แขนนี้ bumper ข้างหลังตัวนี้นะคะอันนี้เก่งก็แต่งให้กับลูกค้ารูปหล่อกล้ามใหญ่ใครสักคนวันนี้กล้ามใหญ่นะคะ <laughs> สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็พบกับเก่งมิตซูสายแต่งนะคะวันนี้นะคะมาแปลกมาพร้อมเฝือกเพราะแขนหักก็ไม่ละทิ้งหน้าที่นะคะเพราะวันนี้เก่งมีเจ้านี่เลยว้ารูปหล่อกล้ามใหญ่ของเก่งนั่นเองนะคะเจ้า mitsubishiไทรทันนะคะคันนี้เป็นรุ่นอัลต้าสีดำค่ะราคา 127,000 บาทเท่านั้นนะคะเทียบกับออปชันที่ให้มาแล้วเราจัดเต็มมากๆคันนี้ลูกค้านะคะอยู่จังหวัดบึงกาฬอยากได้พี่โตพี่บิ๊กคันนี้แบบทรงเมกันแบบนี้เก่งก็จัดให้เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเก่งแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างเริ่มจากนี่เลยค่ะด้านหน้านะคะคันนี้นะคะก็ใส่เป็นชุด Y นะคะชุดแต่ง Y เป็นลิขสิทธิ์แท้นะคะรับประกัน1ปีนะคะมีปัญหาอะไรบอกเก่งได้เลยนะคะแต่ที่ติดไปยังไม่มีปัญหาอะไรนะลูกค้านะข้างหน้านะคะเป็นนี่เลยค่ะสเกิร์ตดำด้านนะคะ หรือจะทำเป็นสีเดียวกับตัวรถก็บอกเก่งได้นะพี่ๆนะถ้าเกิดอยากได้เป็นสีดำเหมือนตัวรถเก่งทำให้ได้เลยนะคะสเกิร์ตดำด้านนะคะมีโลโก้ Y ตรงนี้นะคะแล้วก็นี่เลยค่ะกระจังหน้าแบบดำเงาพร้อมไฟสีขาวนะคะอันนี้ไฟเลือกได้มีทั้งสีขาวแล้วก็สีส้มนะคะตัวนี้เป็นดำเงาแล้วก็นี่ค่ะครอบ Dynamic Shield นะคะสีดำเงาเหมือนกับตัวกระจังหน้านะคะหรือจะทำเป็นดำด้านก็บอกเก่งมาได้เลยนะคะส่วนตัวนี้นะคะเป็น นี่เลยจมูกนี้หมอไม่ได้ให้นะคะเก่งแต่งให้ลูกค้านะคะจมูกตัวนี้นะคะทำให้รถเนี่ยดูมีมิติใหญ่มากๆเลยล่ะค่ะแล้วก็มาตรงนี้เลยนะคะนี่ แถม ล้อแม็กของเรานะคะล้อแม็กขอบ 20 นะคะตัวนี้แต่ลูกค้าคันนี้ไม่ได้ใส่ออฟเซ็ตลบนะลูกค้าอยากได้เป็นออฟเซ็ตเต็มๆแบบนี้นะคะเป็นก้านยกๆหน่อยๆแบบนี้นะคะอันนี้เป็นลายเขาเรียกว่าลายมาเวลนะคะแล้วก็ยางเป็น27555นะคะ20 ขอบ 20 อันนี้บอกพี่ๆก่อนถ้าใส่ล้อแม็กขอบ 20 ต้องมีการปาดซุ้มแต่งซุ้มนะคะแล้วก็ยกด้วยนะคะถ้าไม่งั้นเนี่ยเวลาเราเลี้ยวสุดนะคะพี่ๆล้อมันจะติดนิดๆนะคะอันนี้เก่งก็จัดการทำให้ลูกค้าเรียบร้อยหมดแล้วนะคะตัวนี้ พลาดไม่ได้ขาดไม่ได้เลยซุ้มล้อของเราใหญ่โตมโหฬารแบบนี้นะคะ จัดให้แบบนี้ไปเลยค่ะเป็นของชุดวายลิขสิทธิ์แท้นะคะ มาด้านข้างกันเลยนะคะ ตัวนี้บันไดข้างมาจากโรงงานนะพี่ๆนะมีน้ำหนักเบาแต่ว่าแข็งแรงมีตัวกันลื่นมาให้ด้วยเนาะแล้วก็ใส่ครอบมือเปิดแบบนี้นะคะแล้วก็คิ้วกันสาดติดฟิล์มเซรามิกนะคะ60 80นะคะฟิล์มของยี่ห้อ Ultimate เรารับประกันคุณภาพให้ด้วยนะคะ แล้วก็มานี่เลยค่ะ ด้านหลัง ฝาถังน้ำมันเวลาติดเนี่ยมันเข้าไปแล้วมันหล่อมากๆนะพี่ๆตัวนี้เพราะว่าฝาถังเขาเนี่ยมันอันใหญ่พอเราแต่งเข้าไปมันก็จะเห็นชัดโดดเด่นเพิ่มความหล่อโดดเด่นให้กับตัวรถเข้าไปอีกนะคะอันนี้เป็น roll bar นะคะเขาเรียกว่า roll bar รุ่นแขนสั้นนะพี่ๆนะหรือใครจะใส่เป็น roll bar แขนยาวมาถึงตรงนี้นะคะเก่งก็มีให้เลือกนะแต่อันนี้นะคะที่เห็นอยู่นี่ จะแอบบอกพี่ๆว่าเก่งแถมหมดนี่เลยนะคะ แถมลายแม็กให้เลือกด้วยอยากได้แบบไหนก็บอกเก่งมาต้องกระซิบก่อนเสียงดังไม่ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขารู้แล้วเขามาซื้อกันเยอะค่ะขายไม่ไหวเลยนะคะเพราะช่วงนี้แขนหักอยู่นะพี่ๆนะอ้าวมาที่ด้านหลังนะคะ คันนี้นะคะ รุ่นอัลต้าเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ข้างหน้าข้างหลังด้วยนะคะทั้งหมดเนี่ย8จุดข้างหลัง4ข้างหน้า4เนาะตัวนี้ bumper ข้างหลังตัวนี้นะคะอันนี้เก่งก็แต่งให้กับลูกค้านะคะ bumper ตัวนี้คำว่ามิซูบิชิเก่งมีสีให้เลือกด้วยนะจะเป็นดำด้านแบบนี้หรือจะเป็นสีขาวสีแดงก็บอกเก่งมาได้เลยนะคะอันนี้ก็ทำให้รถเราเนี่ยดูมีมิติแล้วก็คันใหญ่มากยิ่งขึ้นนะคะ อ้าวมาต่อกันที่ด้านข้างนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะพี่ๆอ่ะเดี๋ยวดูมุมนี้ก็เก่งนิดนึงเนาะพอเราดูมุมนี้เราจะเห็นเลยว่า ล้อเนี่ยมันใหญ่มากแล้วก็ซุ้มล้อก็ใหญ่มากนะคะรถคันใหญ่ใหญ่จริงๆพี่โตกล้ามใหญ่ของเก่งคันนี้นะคะบึกบึนมากๆเลยล่ะค่ะ
Everybody there.
เดี๋ยวเก่งนะคะจะพาไปดูด้านในนะคะ รุ่นนี้เป็นกุญแจ Immobilizer นะคะ กดปุ่มปลดล็อกที่ประตูแบบนี้ได้เลยนะคะ เบาะเป็นเบาะไฟฟ้าแบบนี้เป็นเบาะหนังสีดำภายในจะเป็นโทนดำแบบนี้นะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย3ก้าน เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มี control เครื่องเสียง มีบลูทูธนะคะ กดปุ่ม push start ตรงนี้นะคะ มาดูหน้าจอเรือนไมล์ค่ะ จะเป็นดิจิตอลแบบนี้นะคะ เป็นภาษาไทยใช้งานง่ายๆค่ะ ส่วนหน้าจอวิทยุจะเป็นขนาด 9 นิ้ว เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay นะคะ แอร์จะเป็น Air Auto นะคะ ปรับอุณหภูมิอิสระแยกอุณหภูมิฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้ด้วยนะคะ มี Wireless Charger นะคะ ชาร์จมือถือแบบไร้สายนะคะ แล้วก็มี USB-C USB-A ให้ด้วย คันนี้มีกล้อง 360 องศานะคะ มองเห็นรอบคันของรถเราเลยนะคะ มาพร้อมกับระบบช่วยเบรกอัตโนมัติด้วย โอ้โห ฟังก์ชันนะคะ อัดแน่นจัดเต็มกันเลยนะคะ ซื้อรถกับเก่งเข้าศูนย์มิตซูได้ทั่วประเทศนะคะ
Everybody there.
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคันนี้พี่โตกล้ามใหญ่ของเก่งนะคะ บึกบึนกันเลยทีเดียว คันนี้นะคะเก่งไปส่งที่จังหวัดบึงกาฬนะคะ เดินทางพรุ่งนี้แล้วนะคะ ลูกค้ามีฤกษ์ 9 โมงเช้านะคะ ก็ฝากพี่โตกล้ามใหญ่มิตซูบิชิ อัลตร้าคันนี้นะคะมิตซูบิชิไททันรุ่นอัลตร้าคันนี้นะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยเนาะถ้าเกิดว่าพี่ๆชอบนะคะ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่รับชมคลิปของเก่งมาจนจบนะคะ ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
Everybody there.